นี่ครับ แล้วก็เสียแต้ม อุ๊ย พอดีเลย อ่า แล้วก็เสียแต้ม อ่า ง่ายหน่อยนะครับ โอเค ชึบ ดูดิ เป็นตัวละครที่แบบ ผมว่าไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้นะ เก่งอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง Sunrise ติดแล้วนะ skill ติดแล้วนะครับ เห็นปะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร rank S oasis กันนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมสุ่มได้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับ ลงคลิป คือผมใช้เวลาประมาณ คือถ้าผมจะลงคลิปคลิปหนึ่งผมต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันครึ่งนะครับ ซึ่งไอ้หนึ่งวันครึ่งผมไม่มีเวลานั้นบ่อยสักเท่าไหร่ ผมก็เรียนหนังสือนะครับ แล้วก็มีสอบ พรุ่งนี้ผมก็มีสอบ แต่วันนี้ผมมาอัดคลิปเพราะว่าเอาเวลาว่างนะครับ มาอัดนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตัดต่อคลิปนี้ในวันอื่น ก็จะลงคลิปนี้ช้านะครับ ก็คือคลิปนี้ผมอัดไว้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าลงในวันอื่นนะครับ อาจจะลงพรุ่งนี้หรือว่าลงวันไหนสักวันหนึ่งนะครับผม ถ้าผมตัดต่อทันเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร rank S กันดีกว่า มาโฟกัสที่ตัวละครกันดีกว่านะ oasis นะครับ เป็นตัวละครที่ใช้ skill ไม่ได้ใช้ยากนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะได้ใช้เนี่ยน้อยมาก เพราะว่ามันจะต้องทำให้แต้มมันเกินนะครับ เกินในที่นี้ก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแบบสมมุติว่า เอ่อ แต้มนะครับ มันจบที่สิบแต้มใช่ป่ะ ก็ถ้าเราทำแต้มได้สิบแต้มก็จะชนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากับฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำแต้มได้แบบไล่เลี่ยกันนะครับผม จนมันเกินสิบอะ สิบแต้มอะ oasis จะใช้ skill ครับ พูดอย่างนี้อาจจะงงนะ ผมเล่นให้ดูดีกว่านะครับ ขนาดผมพูดแล้วยังงงเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เล่นให้ดูแล้วกันนะ ผมจะต้องเสียแต้มนะ เออ ต้องได้แต้มแล้วก็เสียแต้มนะครับ คือได้แต้มปุ๊บเสียแต้มปั๊บอะ ชึบ อ่ะ นี่ผมยังไม่ได้อัพ skill นะ คือผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ อันนี้คือแบบจากโรงงานเลยนะ เออ oasis จากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้อัพ stat อะไรทั้งนั้น จากโรงงานทั้งนั้นนะครับ เอ้ย จากโรงงานล้วนๆ เออ พูดผิด ชึบ อ่า โอเค ต่อไปผมจะยอมเสียแต้มเนาะ อ่ะ ยอมเสียแต้มนะ ก็เดินออก ไปไป อ่ะ โอเค เสียแต้ม แล้วก็ได้แต้ม สลับไปสลับมาอย่างเงี้ย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ อ่ะ นี่ครับเขาก็เสียแต้ม อุ้ยพอดีเลย อ่า แล้วก็เสียแต้ม อ่า ง่ายหน่อยนะครับ โอเค ชึบ ดูดิ เป็นตัวละครที่แบบ ผมว่าไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ skill ก็ได้นะ เก่งอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง Sunrise ติดแล้วนะ skill ติดแล้วนะครับ เห็นปะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ skill ติดแล้วนะ โกรธแล้วนะครับ โกรธแล้ว นี่ไง พุช โอ้โห ผมรู้สึกว่าวิ่งไวขึ้นแล้วก็กระโดดสูงขึ้น ตบแรงขึ้นด้วยนะ เนี่ย กระโดดสูงขึ้น ผมยังไม่ได้อัพ jump นะ ยังไม่ได้อัพ stat อะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้คือจากโรงงานล้วนๆ แล้วมันเป็นอะไรของมัน เสิร์ฟพลาด สรุปคลิปนี้สั้นนะ คิดว่าจะทำนานนะครับ ที่จริงไม่ต้องทำแต้มให้เลยก็ได้นี่หว่า อันนี้ผมไม่ได้ศึกษามาเนาะ ก็แค่แบบ เราเสียแต้มเยอะๆนะครับ ตัวละคร oasis มันก็จะเริ่มแบบเริ่มโกรธนะ ผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเงื่อนไขคืออะไรกันแน่เนาะ เออ ถ้าใครจะอัพตัวละครตัวนี้ก็อัพ Attack นะครับ Attack Jump แล้วก็วิ่งไวนะครับ โอเค Touch Ball อุ้ย ปึ๊บ ส่วน Defense ไม่ต้องอัพก็ได้เนาะ ผมว่า ไม่ต้องอัพก็ได้ นี่ เออ อุ๊ย ขอโทษ <laughs> โอ้โห แล้วตัวเซตเตอร์มันยังอุตส่าห์รับได้เนาะ เก่ง ชึบ โอ้ย แล้ว skill มันติด ติดตลอดเลยนะ มันไม่ ไม่มี cooldown อะไรเลยนะครับ คือถ้ามันโกรธก็โกรธเลยนะ โอ้โห โคตรดีอะ แล้วก็โดดสูงมาก แล้วถ้าผมอัพ jump ตันนี่มันจะสูงขนาดไหนวะ นี่แล้ววิ่งไวโคตรอะ โอ้ย อย่างฟินอะ อึช ถ้าเสียงเกมดังไปต้องขออภัยนะครับ อึช กระโดด กระโดด เออ กระโดด ตูม อุ้ยเสียแต้ม ไม่เป็นไร โอเครับได้ครับ ไม่เสียโล่ด้วย อุ้ยสวย โคตรเก่งอะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว oasis นะครับผม ก็แค่เราเสียแต้มบ่อยๆนะครับ oasis มันก็จะโกรธนะ แล้วตัวละครมันก็จะเก่งขึ้น เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ลองอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะ รอบนี้จะลองเสียแต้มดูนะครับแบบไม่ต้องสลับกันเสียแต้มละ ลองเสียแต้มดูนะ อ่ะผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับปึ๊บ ตบไม่ตบนะครับไม่ตบ ปล่อยไปปล่อยไป ยอมยอมเสียแต้ม ชึบ อ่ะ เสียไปชึบ อ่ะโอเค เร็วๆดิ อย่าอย่าไปรับอย่าไปรับเออ อย่าไปรับอย่าไปรับอย่าไปรับ เฮ้ยไม่รับโอ้โห จะเหลี่ยมสักหน่อยจะเหลี่ยมทีมตัวเองนะ ชึบเอ้าเฮ้ยมันมันมันสไลด์ของมันเอง เมื่อกี้ผมไม่ได้กดสไลด์เนาะมันสไลด์ของมันเองนะ โอเค ปั๊บเอาสไลด์เองว่ะ อ่ะ รีบๆเสียแต้มดิ ไม่ได้ เอาสไลด์ของมันเอง เออเป็นตัวที่ ดีนะ เอาสไลด์เองอีกแล้ว อ่าสวยยังยังนะ ยังไม่ติดนะครับ หรือว่ามันต้องสลับไปสลับมาอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ เอาสี่แต้มนะผมจำได้ว่าสี่แต้มผมได้ โอ้โหสไลด์มันเองว่ะ ผมเอาตัวเองไปเดินไกลๆก่อน ไม่ทำอะไรเลยนะอ่ะนั่งดูทีมตัวเองเล่น ให้เข้าไป เออเอ้ยนี่ไงติดแล้วสามแต้มก็ติดสไลด์ นะครับ ก็คือเราเสียแต้มเยอะๆนะครับ oasis ก็จะโกรธของมันเองนะนี่ไง เออ ไง ถือว่าเจ๋งนะฮะ เสิร์ฟพลาด แต่เมื่อกี้เดาแล้วเมื่อกี้เสิร์ฟไวไปหน่อย โอ้โห อย่างสุด สามแต้มก็ได้เลยนะครับ oasis ถึงกับโกรธ นี่ เป็นตัวละครถ้าเราเสียสามแต้ม มันก็โกรธเลยเหรอแต่เมื่อกี้สี่แต้มหรือสาม เออ อ่ะอ่ะ เชื่อ <coughs> โอ้โห ดูดิ โคตรเก่งเลย โอ้โห นี่อ่ะ พุชสไลด์ ต้องเล่นสิบแต้มเลยอื้อ ห้าครับ นี่ครับ หกครับ หก หก หกแล้ว หกแล้ว เจ็ด เอายัง <laughs> รีบรีบ เจ็ด อ่า เจ็ด สามแต้มครับ ยังเก่งอ่ะ คือตัวละครมันเก่งมาก ยังไม่อัพ stat เลย คือผมยังไม่อัพมันเลยอ่ะ นี่แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเก่งมากแล้วอ่ะ โอ้โห เก่งจัดทีมกูนะครับ ทีมนี้ อันนี้ยังเป็น story mode เนาะ อาจจะยังแบบไม่เท่าไหร่ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมก็ชนะมันทุกทีมแล้วนะ เล่น The Spike มานะครับ ก็ชิวๆนะครับ challenge ก็ชิวๆ แต่ challenge นี่ผมยังไม่เก็บสามดาวเนาะ เอ้า ได้แต้มฟรีป่ะ อุ๊ย สวยครับผม ก็จบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ คลิปไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แปดนาที เก้านาทีก็ อ่ะ งั้นขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ See you again goodbye ไม่รู้คลิปถึงสิบนาทีไหม ไม่น่าถึงนะครับ น่าจะเก้าถึงแปดนาทีเนาะ มาสั้นๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยงั้นวันนี้ลาไปก่อน See you again goodbye ครับผม